เสร็จเรียบร้อยนะคะ รถ nissan almera ขอบคุณที่มาใช้บริการร้านอนุรักษ์แอร์ ขอบคุณค่ะ รถคันนี้นะคะ วิ่งมาใช้งาน สองแสน กว่าโลนะคะ ชุดคลัตช์หมดอายุการใช้งานนะคะ เสื่อมสภาพ จัดการเปลี่ยนชุดคลัตช์ตัวไดเออร์ เติมน้ำมันคอมใหม่นะคะ แว็กอากาศเติมน้ำยาแอร์ตามสเปค แล้วก็มีเปลี่ยนตัวสายพานหนึ่งเส้น พร้อมกรองแอร์หนึ่งชิ้นค่ะ เสร็จเรียบร้อยนะคะ รถ nissan almera หลังจากที่เปลี่ยนชุดคลัตช์ตัวไดเออร์นะคะ แล้วก็เติมน้ำมันคอมแอร์ใหม่ค่ะ พัดลมทำงานปกตินะคะ คอมแอร์ก็ตัดต่อปกติค่ะ เดี๋ยวเราไปดูค่าการทำงานกันค่ะ แอร์เย็นนะคะ ตัวคอมแอร์ตัดต่อปกตินะคะ จอด test กันกลางแดด ที่อุณหภูมิอยู่ที่ สามสิบสาม องศานะคะ รอบๆ คอมแอร์ทำงานค่ะ ความร้อนแอร์ก็ไม่สูงนะคะ คอมแอร์ตัดค่ะ คอมแอร์ทำงานค่ะ จัดการเปลี่ยนลูกยางโอริงตรงข้อต่อ เข้าออกคอมนะคะ สองตัวนะคะ ตัวลูกยางโอริงก็รับประกันกรณีรั่วซึมให้หนึ่งปีหรือว่า สองหมื่น กิโลเมตรค่ะ เปลี่ยนสายพานใหม่ให้หนึ่งเส้นนะคะ ตัวสายพานก็เบิกจากศูนย์นิสสันให้ค่ะ เปลี่ยนไดเออร์ใหม่ให้หนึ่งลูกนะคะ ตัวไดเออร์จะอยู่ด้านหลังตรงนี้นะคะ พร้อมลูกยางโอริงตรงข้อต่อไดเออร์ค่ะ วันนี้นะคะ ตัวพัดลมทำงานปกติค่ะ นี่ค่ะ คอมแอร์ทำงาน ตัวพัดลมก็ทำงานค่ะ รถ nissan almera นะคะ หลังจากที่เปลี่ยนอะไหล่ที่เสื่อมสภาพนะคะ ความเย็นที่ได้ภายในรถนะคะ อยู่ที่ แปด องศานะคะ ในขณะที่อุณหภูมิรอบๆตอนเที่ยงนะคะ อยู่ที่ สามสิบห้า องศาค่ะ ภายในรถนะคะ ก็ปรับระดับน้ำยาแอร์อยู่ที่ สิบแปด องศาค่ะ สปีดพัดลมอยู่ที่ สี่ ค่ะ ฉีดล้างความสะอาดแผงแอร์หน้ารถ Nissan Almera ค่ะ น้ำที่ออกมาดำมากๆนะคะ เพราะคันนี้นะคะฝุ่นเยอะมากๆค่ะ นะคะน้ำที่ล้างออกมาจากแผงแอร์และแผงหม้อน้ำนะคะ ปิดฝาเติมน้ำยาแอร์ให้ครบทั้งสองตัวนะคะ ด้าน high ค่ะ ด้าน low ค่ะ
เรียบร้อย งานตามครับที่แบบมาเป็น
นิสสัน almera นะคะ มาด้วยอาการ
อ่า
อ่า คอมแอร์ตัดแล้วไม่ทำงานนะคะ
ฝึกฝึกฝึกถ้าเกิดว่าเป็นการเหมือนที่เอาแกงไปใส่ตู้เย็น
ตอนนี้ปิดฝากระโปรงเร่งเครื่อง
ลมมันพ่นออกมาคือห้อง
test กันอยู่ในร่มนะคะ
แต่ห้องโดยสารนี่ฮ้อนฮ้อนระดับสี่สิบองศานะครับคือแอร์มันถ่ายตอนเดินเบาอะได้เท่าไหร่อ่า
ค่าการทำงานนะคะ ตอนเช้านะคะ อุณหภูมิอยู่ที่ ยี่สิบเก้า องศานะคะ
เดินเส้นไหนดีเส้นนี้ก็ได้ครับเส้นนี้สวยงาม
ด้าน low นะคะได้ยี่สิบนะคะ ด้าน high นะคะ ความร้อนขึ้นสูงนะคะ เกือบ สองร้อยห้าสิบ นะคะ อุณหภูมิภายในรถนะคะ ได้อยู่ที่ สิบสอง องศาค่ะ
แต่ถ้าพี่ออกซอยนี่
ได้ สิบสามองศานะคะ
เดี๋ยวนี่นะ
ถ้าตอนกลางวันนะคะ หน้าร้อนนะคะ หรือว่าอุณหภูมิตอนกลางวันนะคะ อยู่ที่ สามสิบห้า หรือว่า อุณหภูมิร้อนนะคะ ขึ้นสูงนะคะ ค่าความร้อนของระบบแอร์นะคะ สู้ไม่ไหวนะคะ ทำให้ระบบแอร์ไม่เย็นฉ่ำนะคะ ตอนนี้คอมแอร์ตัดนะคะ คอมแอร์ทำงานค่ะ คอมแอร์ก็ตัดต่อปกตินะคะ เช้าวันอังคารที่ ยี่สิบเก้า นะคะ วันที่สองของสัปดาห์ เช้าเช้ามานะคะ ตรวจเช็ครถนะคะ รับงานกันแต่เช้านะคะ โอเคนะคะ เดี๋ยวให้ช่างเก่ง
อ่า คอมมาทำแล้ว อันนี้คอมมาทำแล้ว พัดลมทำอย่างเดียว เย็นขึ้นมาแล้วเนี่ยสิบห้าแล้ว
ค่ะ เดี๋ยวส่งงานต่อให้ลูกน้องค่ะ ให้ช่างเก่งไปเปลี่ยนชุด
อ๋อครับผมครับเรียบร้อยเรียบร้อยเช็คเรียบร้อย
ทำงานค่ะ
มาทำแล้วอืม จะได้ไอ้มันออกไปก่อน
ตอนนี้นะคะ คอมแอร์ไม่ทำงานแล้วนะคะ ค่าความเย็นภายในรถนะคะ ขึ้นมาที่ ยี่สิบ องศาแล้วนะคะ สรุปคันนี้นะคะ ตัวคลัตช์คอมไม่ทำงานนะคะ เดี๋ยวเราถอดคอมออกมาเปลี่ยนชุดคลัตช์นะคะ ถ่ายน้ำมันคอมเปลี่ยนตัวไดเออร์ค่ะ เดี๋ยวมีเช็คสายพานกับกรองแอร์ให้ด้วยนะคะ รถผ่านการใช้งานมา สองแสนหนึ่งหมื่นห้าพันเจ็ดร้อยห้าสิบเจ็ด กิโลเมตรค่ะ ภายในรถนะคะ ก็ปรับระดับ องศาอยู่ที่ สิบแปด องศานะคะ สปีดพัดลมก็ประมาณ สาม นะคะ เซตอะไหล่ใหม่ของรถ Nissan Almera นะคะ หลักๆนะคะ ก็จะเป็นตัวชุดคลัตช์นะคะ ที่ ตัดแล้วไม่ทำงานนะคะ ทำให้ความเย็นภายในรถนะคะ ไม่เย็นนะคะ ค่ะ ก็จะได้ทั้งสามชิ้นแบบนี้นะคะ ตัวชุดคลัตช์ แล้วก็มีเปลี่ยนไดเออร์หนึ่งลูกนะคะ ไดเออร์ก็จะแนะนำเปลี่ยนทุกๆ สามหมื่น โลค่ะ มีถอดคอมออกมาเปลี่ยนชุดคลัตช์นะคะ ถ่ายน้ำมันคอม ก็เติมน้ำมันคอมใหม่ให้ค่ะ เปลี่ยนลูกยางโอลิงตามข้อต่อที่เราถอดเปลี่ยนอะไหล่นะคะ ตัวลูกยางโอลิงก็รับประกันกรณีรั่วซึมให้หนึ่งปีหรือว่า สองหมื่น กิโลเมตรค่ะ คันนี้ก็จะมีเปลี่ยนสายพานหนึ่งเส้นนะคะ สายพานนะคะ ก็เป็นสายพานแท้นะคะ เบิกจากศูนย์นิสสันให้นะคะ มีเปลี่ยนกรองแอร์หนึ่งชิ้นนะคะ กรองแอร์ก็เลือกใช้อะไหล่มาตรฐานโปรเทคค่ะ สามารถกรองฝุ่นละอองขนาดเล็ก พี เอ็ม สองจุดห้า ได้ดีนะคะ เซตนี้ก็เป็นเซตอะไหล่มาตรฐานที่จัดลงให้รถ Nissan Almera คันนี้ค่ะ ถ่ายน้ำมันคอมเรียบร้อยนะคะ ล้างความสะอาดภายนอกนะคะ เดี๋ยวนำไปเช็ครั่วนะคะ คอมแอร์ ฉีดล้างความสะอาดแผงแอร์รถ Nissan Almera นะคะ สภาพน้ำที่ออกมานะคะ ค่อนข้างดำนะคะ สกปรกมากๆค่ะ จะเห็นชัดเลยนะคะ ด้านที่ฉีดล้างความสะอาดนะคะ กับด้านที่ยังไม่ได้ฉีดนะคะ เศษฝุ่นเศษดินเข้าไปอุดตันนะคะ ก็ทำให้การระบายความร้อนได้ไม่ดีนะคะ เช็ครั่วแผงแอร์คอมแอร์ของรถ Almera นะคะ ตัวแผงแอร์นะคะ หลังจากที่เปลี่ยนตัวไดเออร์ข้างๆแผงนะคะ จัดการฉีดล้างความสะอาดภายนอกให้เรียบร้อยนะคะ นำมาเช็ครั่วนะคะ ไม่รั่วไม่ซึมนะคะ ตรงข้อต่อไดเออร์นะคะ ที่เปลี่ยนลูกยาง O-ring ตรงนี้นะคะ ก็ไม่รั่วไม่ซึมนะคะ ตรงสวิตช์ pressure นะคะ ก็ไม่รั่วไม่ซึมนะคะ ส่วนของคอมแอร์ก็ฉีดล้างความสะอาดภายนอกให้เรียบร้อยนะคะ นำมาเช็ครั่วก็ไม่รั่วไม่ซึมนะคะ เดี๋ยวตัวคอมแอร์นะคะ ให้ช่างประกอบชุดคลัตช์ใหม่ เติมน้ำมันคอมให้ใหม่นะคะ และประกอบลงรถค่ะ แผงแอร์ก็ไม่รั่วไม่ซึมนะคะ เดี๋ยวให้ช่างประกอบลงรถได้ค่ะ สภาพแผงหม้อน้ำนะคะ ของรถ Nissan Almera นะคะ หลังจากที่ถอดตัวแผงแอร์ออกมานะคะ นี่นะคะ มีแต่เศษดินเศษฝุ่นนะคะ เกาะเต็มนะคะ อย่างนี้นะคะ การระบายความร้อนก็ไม่ดีนะคะ เดี๋ยวเราจัดการเป่าฝุ่นทำความสะอาดให้นะคะ ช่างลงมือประกอบตัวชุดคลัตช์ใหม่ค่ะ
ที่ร้านขีดละเก้าสิบบาท
เติมน้ำมันคอมให้ใหม่นะคะ
ขีดละหนึ่งร้อยสำหรับน้ำยาอินเดียขีดละร้อยยี่สิบสำหรับน้ำยามาตรฐานของญี่ปุ่น เติมไปเลยถ้าเติมไปสองขีดอุณหภูมิมันลดลงมา จะได้สิบแปดเก้าเติมสามขีดจะลงมาก็แล้วแต่แต่น้ำยานะครับ น้ำยามีให้เลือกอ่าน้ำมันดีสามร้อยบาท
ช่างลงมือประกอบคอมประกอบแผงนะคะ
แล้ว อ่าถ้าเกิดว่าเอาน้ำน้ำยาของอันญี่ปุ่นนะก็พันสองเป็นพันห้าในส่วนของครับ
ไอ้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 สมมติว่าไอ้ไอ้ว่าพันเก้าร้อยถึงพันสอง
ใหม่เนี่ยมันจะเป็นราคา
รวมเลย
รวมรวมรวมค่าแรงค่าบริการ
ตัวนี้เอาเปอร์เซ็นต์
อ่าอยู่ตรงนี้ละแต่ถ้าเกิดว่า